นี่คือภาพการฝึกกองกำลังทหารตาลีบัน ในยุคอัฟกานิสถานต้องอยู่ภายใต้การปกครองของตาลีบัน ท่ามกลางสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจดำดิ่ง จากสถานการณ์ที่รัฐบาลใหม่ไม่มีเงินคงคลังใช้บริหารประเทศ ขณะที่สภาพหุบเขาปัญชี ล่าสุดไม่หลงเหลือสภาพของหุบเขาในตำนานของอามัดชามาซูด อดีตผู้นำกลุ่มมูจาฮิดีน ที่ต่อกรกับตาลีบันและชาติตะวันตกจนไร้พ่าย แต่มาวันนี้รูปที่เคยอยู่ตามท้องถนนถูกทำลายเสียหาย ขณะเดียวกันทายาทแห่งความหวังเดียวของชาวอัฟกานิสถานอย่างอามัดมาซูดที่เคยประกาศจะปักหลักสู้กับกลุ่มตาลีบัน วันนี้ยังคงไร้ร่องรอย หลังเขาปัญชีแตกพ่าย ขณะที่ต้องจับตาความตึงเครียดครั้งใหม่ระหว่างตาลีบันกับปากีสถาน หลังทหารตาลีบันรื้อถอนลวดหนามที่กองกำลังฝ่ายความมั่นคงของปากีสถานสร้างขึ้น บนเส้นทาง Durand พรมแดนกั้นระหว่างปากีสถานกับอัฟกานิสถาน เนื่องจากไม่พอใจที่นายกรัฐมนตรีของปากีสถาน กล่าวสุนทรพจน์พาดพิงวัฒนธรรมของตาลีบัน รวมถึงการกดขี่สตรีไม่ให้ได้รับการศึกษา และย้ำว่าปากีสถานกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากรัฐอิสลามในอัฟกานิสถาน ประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไร วันนี้เรามาติดตามกันครับ นี่คือภาพเมืองปัญชีในปัจจุบัน สมรภูมิสุดท้ายในการเข้าควบคุมการปกครองของกลุ่มตาลีบัน ในดินแดนอัฟกานิสถาน ภายหลังตาลีบันสามารถเข้าควบคุมหุบเขาปัญชี อันเป็นสัญลักษณ์และฐานที่มั่นสุดท้ายของฝ่ายต่อต้านได้ สิ้นสุดการที่อัฟกานิสถานอยู่ภายใต้เงาของรัฐบาลนอมินีจากชาติตะวันตก ผ่านมากว่า 4 เดือนนับตั้งแต่ตาลีบันเข้ายึดครองกรุงคาบู เมืองหลวงของอัฟกานิสถาน เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2564 ทุกอย่างแปรเปลี่ยนไป รูปภาพของอามัดชามาซูด วีรบุรุษแห่งเขาปัญชี ถูกรื้อทำลายทิ้ง สถานที่ตั้งหรือกองบัญชาการถูกตาลีบันเข้ายึดครอง จนวันนี้ยังไร้เงาของอามัดมาซูด ลูกชายของวีรบุรุษปัญชี และอับดุลลาซาเล อดีตรองประธานาธิบดีอัฟกานิสถาน ผู้ที่เคยประกาศปักธงรบกับตาลีบันในฐานที่มั่นแห่งนี้ วลีที่ว่าการป้องกันแชมป์ยากกว่าการได้แชมป์กำลังเป็นสิ่งที่กองกำลังรบพิเศษของกลุ่มตาลีบันกำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้ ทั้งการรักษาฐานอำนาจ การดูแลรักษาความปลอดภัย รวมไปถึงการต้องคอยปะทะและต่อสู้กับฝ่าย ISK ที่กำลังเป็นหนามทิ่มแทงกลุ่มตาลีบันอยู่ในเวลานี้ ซึ่งได้กระจายกำลังไปทั้ง 34 จังหวัดในอัฟกานิสถาน นำมาสู่การเร่งฝึกกองกำลังรบพิเศษของตาลีบันอย่างหนักหน่วงในห้วงเวลานี้ กองกำลังรบพิเศษของตาลีบันฝึกการใช้อาวุธประจำกาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นปืนที่สามารถยึดมาได้จากกองทัพอัฟกานิสถานเดิม เพราะทหารรบพิเศษเหล่านี้จะต้องเป็นกำลังหลักของตาลีบันในการต่อกรกับกลุ่ม ISK ที่มักออกมาก่อเหตุโจมตีสถานที่เชิงสัญลักษณ์ในอัฟกานิสถานทุกวันศุกร์แต่ละสัปดาห์ ทำให้ตาลีบันต้องฝึกกำลังให้แข็งแกร่ง มีความพร้อมรบในทุกสถานการณ์ และคอยดูแลรักษาความปลอดภัยในสถานที่สำคัญของประเทศ ทั้งนี้อัฟกานิสถานกำลังอยู่ระหว่างห้วงเปลี่ยนผ่านจากอดีตรัฐบาลที่มีเหล่าชาติตะวันตกหนุนหลัง มาสู่รัฐบาลที่มีตาลีบันปกครองเอง คุมสถานการณ์ทั้งประเทศ ท่ามกลางกลุ่มหัวรุนแรงที่ยังคงมีอยู่มากมาย ที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางของตาลีบัน โดยเฉพาะกลุ่มตาลีบันหัวรุนแรงที่อยู่ในปากีสถาน หรือเตริบอีตาลีบัน ปากีสถาน และพร้อมที่จะออกมาโค่นล้มตาลีบันในอัฟกานิสถานเพื่อสถาปนารัฐอิสลามที่แท้จริง ขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างตาลีบันกับปากีสถานเริ่มส่อเค้าตึงเครียด เมื่อกองกำลังตาลีบันรื้อถอนลวดหนามที่สร้างขึ้น โดยกองกำลังฝ่ายความมั่นคงของปากีสถาน ในจังหวัดนันกาฮา ทางตะวันออก ตามแนวเส้นทางดูแรน โดยลวดหนามถูกทำลาย และนำไปยังฝั่งอัฟกานิสถาน แสดงให้เห็นว่ากองกำลังตาลีบันข่มขู่ปากีสถานให้ระวังผลกระทบอย่างรุนแรง หากมีการพยายามสร้างลวดหนามตามแนวชายแดนอีก ทั้งนี้ Durand Line เป็นพรมแดนระหว่างประเทศของอัฟกานิสถานและปากีสถาน ระยะทางกว่า 2,670 กิโลเมตร พรมแดนดังกล่าวตั้งชื่อจากเซอร์เฮนรี่ มอร์ติเมอร์ดูแลน ข้าราชการพลเรือนของอังกฤษ ซึ่งลงนามในข้อตกลงอามี อับดุลเลาะมาน ซึ่งเป็นผู้ปกครองของชาวอัฟกัน เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2436 เพื่อจัดตั้งพรมแดนระหว่างประเทศบริติชอินเดียในเวลานั้น หรือปากีสถานในเวลานี้ และอัฟกานิสถาน ความพยายามล่าสุดของปากีสถานในการสร้างรั้ว และเสากั้นพรมแดนตามแนวชายแดนที่มีข้อพิพาทได้รับการต่อต้านอย่างหนักจากอัฟกานิสถาน ขณะเดียวกัน มีรายงานว่ากองกำลังของปากีสถานได้ยิงปืนใหญ่จากจังหวัดกูนา หลังกองกำลังตาลีบันรื้อถอนลวดหนามออกไป รายงานว่าการปะทะครั้งใหม่ตามแนวชายแดนมีขึ้น เพียงไม่กี่วันที่ปากีสถาน เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมองค์การความร่วมมืออิสลาม หรือ OIC สมัยที่ 17 ในกรุงอิสลามบัด เพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ในอัฟกานิสถาน โดยนายกรัฐมนตรีอิมรานข่านของปากีสถาน กล่าวสุนทรพจน์ที่การประชุมสุดยอดของกลุ่มประเทศอิสลาม หรือ OIC ที่มีสมาชิกกว่า 57 ประเทศ โดยพาดพิงวัฒนธรรมของตาลีบัน และพวกเขาไม่เต็มใจที่จะปฏิบัติตามข้อเรียกร้องระหว่างประเทศ เพื่อสิทธิมนุษยชนและสตรี โดยเฉพาะสิทธิของสตรีในด้านการศึกษาที่ถูกลดทอนไป อย่างไรก็ตาม ไอบาตุลเลาะห์ อักฮุนซาดา ผู้นำสูงสุดกลุ่มตาลีบัน มีคำสั่งห้ามการกดดัน บังคับ และข่มขู่สตรีในอัฟกานิสถาน เข้าสู่พิธีแต่งงาน โดยที่ไม่ยินยอมพร้อมใจ และห้ามการใช้สตรีเป็นข้อแลกเปลี่ยนในเรื่องใดก็ตาม นอกจากนี้ สตรีที่เป็นม่ายมีสิทธิ์ในทรัพย์สินของสามีผู้ล่วงลับ และสามารถแต่งงานใหม่ได้ โดยขอให้เว้นจากการเสียชีวิตของสามีคนก่อนหน้า ไม่ต่ำกว่า 17 สัปดาห์ อีกทั้งยังสามารถเลือกสามีคนใหม่ได้เอง เนื่องจากชายและหญิงมีความเท่าเทียมกัน ในฐานะเสรีชน โดยมีคำประกาศเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2564 คำประกาศดังกล่าวเพื่อลดแรงกดดันอย่างหนักจากนานาชาติ ซึ่งต้องการให้สานต่อการปฏิรูปสังคม โดยเฉพาะการยกระดับสิทธิสตรี อย่างไรก็ตาม นักเรียนหญิงระดับมัธยมในอัฟกานิสถาน ยังคงไม่ได้รับอนุญาตให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา และสตรีส่วนใหญ่ยังไม่สามารถออกไปทำงานนอกบ้านได้ตามปกติ นอกจากนี้ ปากีสถานกำลังเผชิญกับคลื่นมนุษย์อพยพประมาณ 3 ล้านคน โดยครึ่งหนึ่งไม่ได้มีการลงทะเบียน พร้อมย้ำว่าปากีสถานกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากรัฐบาลอิสลามในอัฟกานิสถาน และหากรัฐบาลอัฟกานิสถานล้มเหลวในการต่อต้านการก่อการร้าย ประเทศอื่นๆ อาจเผชิญกับการรั่วไหล
Because the culture is similar, because
ซึ่งการออกมาพูดใน เวทีระหว่างประเทศของผู้นำปากีสถานทำให้ตาลีบันไม่พอใจอย่างมาก
Taliban is basically predominant.
ที่เปรียบเทียบวัฒนธรรมของตาลีบัน พร้อมขู่จะทำสงครามกับปากีสถาน หากยังดูถูกการปกครองของตาลีบันในอัฟกานิสถาน ขณะที่อดีตประธานาธิบดีอัฟกานิสถานอามิดคาไซออกมาสวนทันควัน IS ได้คุกคามอัฟกานิสถานก็มาจากปากีสถาน โดยปากีสถานไม่ควรเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของอัฟกานิสถาน และควรหลีกเลี่ยงการพูดในนามของอัฟกานิสถานในเวทีระหว่างประเทศ
From Afghan border, from ISIL into Pakistan.
ทางนี้ผู้นำปากีสถานเรียกร้องให้โลกมุสลิม
The only way
ช่วยเหลืออัฟกานิสถาน
control what is
หลังเผชิญสถานะเศรษฐกิจดำดิ่งลงเหว จากการขาดเงินคงคลัง และเงินฝากของรัฐบาลอัฟกานิสถานในสหรัฐถูกอายัดไป ทำให้ OIC มีมติจัดตั้งทรัสต์ด้านมนุษยธรรม เพื่อให้ความช่วยเหลือชาวอัฟกานิสถาน โดยธนาคารพัฒนาอิสลาม IDB จะทำหน้าที่คนกลางรวบรวมความช่วยเหลือ และบริหารจัดการกองทุน เพื่อมอบความช่วยเหลือรอบแรก ภายในไตรมาสแรกของปี 2565 ขณะที่นายฮาเมียข่าน มุตตะคี รักษาการรัฐมนตรีต่างประเทศของอัฟกานิสถาน เข้าร่วมการประชุม OIC ที่กรุงอิสลามาบัด เมืองหลวงของปากีสถาน หลังได้รับคำเชิญ อย่างไรก็ตามท่าทีของสมาชิก OIC ซึ่งรวมถึงซาอุดิอาระเบียและอียิปต์ที่มีต่อรัฐบาลตาลิบันยังคงเป็นไปอย่างระมัดระวัง และก่อนการจบการประชุมมีการถ่ายภาพรวมตามธรรมเนียม มุสตาคีไม่ได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมด้วย เป็นการส่งสัญญาณให้ตีความว่ายังไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ ขณะที่มุตตาคีกล่าวว่ารัฐบาลอัฟกานิสถานชุดปัจจุบันสมควรได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการจากประชาคมโลก เนื่องจากให้ความร่วมมืออย่างดีกับองค์การระหว่างประเทศทุกแห่ง และเรียกร้องให้ชาติตะวันตกยุติมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ ด้านคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ UNSC ทั้ง 15 ประเทศมีมติเอกฉันท์ให้มีการเพิ่มการส่งมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่อัฟกานิสถาน ทั้งในรูปแบบของกองทุน เงินสนับสนุน และการมอบสิ่งของจำเป็นโดยตรง ขณะที่ตาลิบันออกมาแถลงการแสดงความยินดีต่อความเคลื่อนไหวทั้งหมดของนานาชาติ และคาดว่าจะได้รับความช่วยเหลือโดยเร็ว อย่างไรก็ตาม อัครราชทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติ เน้นว่าการดำเนินการครั้งนี้ยังไม่ได้หมายความว่าประชาคมโลกให้การยอมรับต่อกลุ่มตาลิบันแล้ว รัฐบาลวอชิงตันยังคงอายัดทรัพย์สินมูลค่ารวมกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 335,750 ล้านบาท ที่ธนาคารกลางอัฟกานิสถานฝากไว้ในสหรัฐ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในอัฟกานิสถาน หลังผ่านมากว่า 4 เดือนที่ตาลิบันเข้ามาปกครอง และคุมทุกอย่างในประเทศแบบเบ็ดเสร็จ